สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ เพื่อนๆอยากกินกล้วยบวชชีค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้วยลงไปต้มเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำเดือดแล้วนะคะ ต้มกล้วยให้สุกแล้วเราก็ถึงเอามาผ่าค่ะเพื่อนๆ ต้มกล้วยก่อนนะคะเพื่อให้เขาไม่ฝาดค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเก็บเอาไว้กินแบบกล้วยต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วย ใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีค่ะ ต้มเดือดแล้วเอาออกนะคะ เพื่อนๆเอาแช่น้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เอามาผ่านะคะเพื่อนๆ วันนี้คุณแม่ก็มีกับข้าวต้มขาหมูเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะกินกล้วยบวชชีค่ะเพื่อนๆ เราก็ตักออกค่ะ แช่น้ำเย็นนะคะ ได้ออกง่ายๆค่ะ มีลูกงอมอยู่2 ลูก3 ลูก ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เราจะหั่น2 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำให้ดูทีเดียวนะคะ ต้มให้ดูทีเดียว เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ กล้วยบวชชีค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ หั่นเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะต้มน้ำสมุนไพรนะคะ หั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ ต้มสมุนไพรทุกวันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ หมดเลย ใส่กะทิลงไป ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายคุณแม่นะคะ สักที สักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่หวานค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่กล้วยลงไปค่ะ กล้วยครึ่งกะมังเลยนะคะต้ม2หวี คุณแม่ต้มกล้วย2หวีเลยค่ะเพื่อนๆอยากกินนะคะ จะได้ตักแจก พี่สาวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราได้กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็ลืมไปเอาใบเตยมาใส่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆกล้วยบวชชีนะคะ กำลังจะเดือดค่ะ เพราะเราต้มกล้วยแล้วนะคะกล้วยเราจะไม่อืดไม่พองนะคะเพื่อนๆมาแล้วทีนี้เราก็ต้มไว้สักพักเพื่อให้น้ำมันเดือดเข้าเนื้อกล้วยนะคะเพื่อนๆก็จะอร่อยค่ะเนี่ยกล้วยไม่พองนะคะเพื่อนๆเราต้มกล้วยก่อนแล้วนะคะ กล้วยก็จะไม่ฝาดด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราได้ไปกินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะต้มน้ำสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ เตรียมตะไคร้เตรียมกระชายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราต้มน้ำสมุนไพรไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะตัก มันจะกินหมดไหมเนี่ยคุณแม่เนี่ย เสร็จแล้วนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆกล้วยบวชชีค่ะเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆได้แล้วหนึ่งถ้วย เดี๋ยวเราเอาออกค่ะ เดี๋ยวเรายกลงค่ะ คุณแม่ก็จะต้ม น้ำสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ น้ำสมุนไพรต้านโควิดนะคะ ใส่กระชายใส่ตะไคร้ใส่หัวหอมแดงค่ะ ใส่น้ำให้เต็มหม้อเลย ใส่ข่าเข้าไปด้วยค่ะเพื่อนๆตะไคร้2ต้นแล้วก็กระชายนะคะหัวหอมอีก 7-8 หัวค่ะเดี๋ยวใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดดีๆก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กระชายนะคะ กระชายตะไคร้หัวหอมค่ะ วันนี้ขิงไม่มีนะคะเดี๋ยวจะลองค้นในตู้เย็นดูค่ะ ว่ายังเหลือหรือเปล่า เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะน้ำเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวก็เดือดนะคะเพื่อนๆเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำสมุนไพรเดือดแล้วนะคะ น้ำสมุนไพรของเรา เราต้องต้มให้สะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เลย หอมเลยค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักไปกินโชว์เพื่อนๆค่ะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปไหนล่ะครับพี่ของคุณแม่ ใครมาเรียกอีกล่ะ เดี๋ยวเราจะตักไปกินกันค่ะเพื่อนๆ น้องปางมานี่ ปางปาง ไปเสียมากน้องปังปังนี่ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเหลืองมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆต้มขาหมูค่ะเพื่อนๆต้มขาหมูค่ะ แล้วก็จะมีน้ำต้มกระชายนะคะน้ำสมุนไพรค่ะมากินโชว์เพื่อนๆยังร้อนอยู่เลยค่ะ กล้วยบวชชีค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินกล้วยบวชชีกันดีกว่า ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กล้วยบวชชีอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ความอยากกินกล้วยบวชชีของคุณแม่ค่ะนี่เลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ออกมากินข้าวนอกบ้านนะคะเพื่อนๆ กล้วยบวชชีอร่อยค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ ขาหมูก็อร่อย มากินด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆขาหมูหม้อหนึ่งนะคะคุณแม่กินคนเดียวค่ะ คุณแม่ว่าจะงดกินเนื้อหมูนะคะก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนค่ะคุณแม่กลัวเป็นลิ่มเลือดอุดตันค่ะเพื่อนๆ อร่อยจังเลย ไปเลยไอ้แมวโอ๋ง พามาชมต้นไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ชมต้นไม้ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่เข้ามาชมขอบคุณทุกคนเลยค่ะ